เอ้ยโย่ซับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่ผม BBQ Gamer อีกครั้งนะ คลิปนี้เราจะมาดูความสามารถของโปเกมอนที่เหลืออยู่อีกหนึ่งตัวนั่นก็คือ Sableye หรือว่ายามิรามินั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผีน้อยตัวสีม่วงมีตาเป็นเพชรนั่นเองนะครับ โอเคเรามาเริ่มจากการโจมตีปกตินะฮะ การโจมตีครั้งที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบ boost นะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ประมาณนี้นะฮะ และหากเราร่องหนเนี่ย การโจมตีครั้งต่อไปก็จะเป็นแบบ boost ทันทีเลยนะครับผม เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูมันจะสร้าง damage แล้วก็ทำให้ศัตรูติดสถานะหวาดกลัว สถานะหวาดกลัวก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยเดินหนีออกจากเรานั่นเองนะครับ ปึ้ม อ่า ประมาณนี้ครับผม และการโจมตีแบบ boost ใส่ศัตรูนะ มันจะทำให้ศัตรูติดสถานะ slow ด้วยนะครับ อาจจะเห็นผลไม่ชัดเจนนะ คือมันติดแป๊บเดียวเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทักษะติดตัวนะครับ จะมีชื่อว่า Prankster เมื่ออยู่นอกระยะมองเห็นของโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม เราจะเข้าสู่สถานะล่องหน เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หากอยู่ในระยะการมองเห็นของโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม จะล่องหนในช่วงเวลาสั้นๆก่อนจะปรากฏตัว โหมดล่องหนจะอยู่นานขึ้น เมื่อเข้าใกล้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจากด้านหลัง โหมดล่องหนจะถูกยกเลิกเมื่อทำการโจมตีนะฮะ เนี่ยถ้าเราอยู่ห่างแบบนี้นะครับ มันก็จะหายตัวแบบนี้เลยนะถ้าเราเข้าไปใกล้ๆจะมีเครื่องหมายเตือนครับ ประมาณสี่วิเราถึงจะแสดงตัวแบบนี้นะฮะ ด้านหลัง หนึ่ง สอง สาม ประมาณสามวินะฮะ ด้านหน้าบ้างล่ะ หนึ่ง สอง สาม ใกล้เคียงกันนะฮะ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ทีนี้เรามาดูความเร็วในการวิ่งบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่หายตัวมันก็จะวิ่งปกติแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเราหายตัว นี่มันจะวิ่งเร็วขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ผีน้อยจะไปกินตับแก มาให้ผีน้อยหยุมหัวซะดีๆ ไอ้ไดโนเสาร์ปุ๊บหยุมหัวไปหนึ่งทีครับ <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ไดโนเสาร์มันเดินด้วยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวผมลองดูใหม่นะ มันเดินด้วยเปล่าอ่ะ เฮ้ยไดโนเสาร์เดินได้ว่ะ <laughs> ไดโนเสาร์เดินได้นะฮะ โดน move หวาดกลัวเข้าไปนะ ทักษะติดตัวล่องหนอันนี้นะครับ มันจะถูกยกเลิกเมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูนั่นเองนะ นี่ไดโนเสาร์เดินได้ครับ โอเค ต่อมา move แรกก็จะเป็น move Thief นะครับ เราจะ dash ไปในทิศทางที่เลือกสร้าง damage แก่เป้าหมายและทำให้ติด slow หากใช้โดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมันจะขโมยพลังงานเอออสไปเล็กน้อย หากเป้าหมายไม่มีพลังงานเอออสจะทำให้ติด stun พลังงานเอออสก็คือลูกบอลที่เราได้จากมอนจากการ kill ศัตรูพวกนี้นะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าเป้าหมายไม่มีลูกบอลมันก็จะติด stun แบบนี้เลย โอเคครับ ลองใช้ใส่มอนป่าดิมันจะ stun ไหมนะฮะ มอนป่าไม่ stun นะครับผม อันถัดมาก็จะมีชื่อว่า Astonish นะครับ จะเป็นการโจมตีไปแบบนี้นะ สร้าง damage และ slow เป้าหมาย หากใช้ move โจมตีโดนเป้าหมายจากด้านหลังจะทำให้ damage แรงขึ้น แล้วก็อัตราการ slow มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะ เรามาดู damage ด้านหลังกันครับ หกร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นด้านหน้า สี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ด้านข้าง หกร้อยยี่สิบเก้า เหมือนกันนะฮะ หกร้อยยี่สิบเก้า ครับ แสดงว่าด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะแรงนะครับ ส่วนด้านหน้ามันจะเบานะ เฉียงเฉียงแบบนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูการ slow ศัตรูดีกว่าครับ ใช้ใส่กุ้งตัวนี้ดูนะ ติดหนืดไหม หนืดแป๊บเดียวเองนะฮะ โอ้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้โดนด้านหลังเนี่ยมันหนืดเยอะนะ กุ้งมันแทบจะเดินไม่ออกเลยนะ เดี๋ยวให้มันเดินถอยหลังไปนะ นี่ โอ้ตายเสียก่อน <laughs> เอาใหม่ตัวนี้ก็ได้ โอ้หนืดเยอะครับหนืดเยอะครับ ต่อมาผมก็จะอัปเกรดเป็น Move Knockout เลยนะ ตอนเราเลเวลสี่เราจะสามารถอัปเกรดได้นะฮะ Move Knockout จะเป็นการโจมตีไปในทิศทางที่เลือก แล้วก็โจมตีกลับมาที่จุดเดิมนะครับ สร้าง damage และทำให้ติด stun ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ จะสามารถใช้ move นี้ได้อีกครั้ง การโจมตีครั้งที่สองจะสร้าง damage แล้วก็ผลักเป้าหมายออกไปนะ หากใช้ move ครั้งแรกหรือครั้งที่สองโดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามจะทำให้มัน drop พลังงาน เอออสบางส่วนลงนะครับ และก็จะไม่สามารถเก็บพลังงาน เอออสได้ในระยะเวลาสั้นๆด้วยฮะ หากโจมตีเป้าหมายที่ไม่มีพลังงาน เอออสจะทำให้ติด stun ขณะใช้ move เราก็จะโดน damage ลดลงด้วยนะครับ เรามาลองใช้ใส่เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ดีกว่า นี่เป็นการสร้าง damage สองครั้งนั่นเองนะครับ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับนะแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราใช้อีกครั้งหนึ่ง ก็จะผลักศัตรูพร้อมกับสร้าง stun ให้แบบนี้นะฮะ แล้วก็สร้าง damage ด้วยนะ ต่อมาเลเวลหกผมก็จะเลือกเป็น Move Feint Attack นะฮะ Feint Attack ก็จะเป็นการโยนลูกบอลพลังงานปลอมไปจุดที่เลือก เราจะยังคงเห็นตำแหน่งโดยรอบที่พลังงานวางอยู่นะฮะ สามารถวางพลังงาน เอออส หรือว่าลูกบอลได้สูงสุด ห้า จุด หากเป้าหมายเก็บพลังงานจะโดนระเบิดสร้าง damage อย่างต่อเนื่อง และก็ติด slow ในระยะเวลาสั้นๆ สามารถสำรองการใช้งานได้สูงสุด สาม ครั้งนะครับ นี่ผมตั้งไป สอง ลูกแล้วนะ สาม แล้วนะ สาม จุด สี่ จุด ห้า จุด โอเค นี่ ห้า จุดแล้วนะฮะ ลองตั้งอีกอันหนึ่งสิ ดูว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะ อ่ะ จุดแรกหายครับ อีกทีนึงหายไปไหม โอเค หายไปครับ ทั้งหมดก็มี ห้า จุดด้วยกันนะ และมุมนี้มันก็จะสำรองอยู่ที่ตัวเราอีก สาม ครั้งนั่นเองนะฮะ จะเป็นการเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนั่นเอง ลูกบอลที่มันอยู่จุดก่อนหน้านี้มันก็จะถูกลบทิ้งออกไปนะครับ เป็นการสร้าง damage แบบนี้นะฮะ เนี่ยดูกุ้งนี้ดิ ระเบิดสร้าง damage แล้วก็ slow หนักเลยนะ เดี๋ยวผมลองใช้ใส่หมาน้อยดูนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ห้า วินาทีนะครับ ทีนี้เวลาเราเลเวลแปดเราก็จะได้อยู่ใน move แล้วนะฮะ ก็อัพมาเลยครับ อยู่ในก็จะมีชื่อว่า Phantom Ambush นะครับ จะมีชื่อเหมือนกับอยู่ในของเกงก้าเลยนะ แต่การใช้งานมันแตกต่างกันนะฮะ เราจะทำการยิงแสงจากดวงตาออกไปทั้งสองข้างแบบนี้ฮะ สร้าง damage แก่เป้าหมายในพื้นที่ที่กำหนด โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่หันหน้ามาหาเราขณะโดนโจมตีจะติด stun และเตรียม warp กลับฐาน oh my gosh หากพวกมันโดนโจมตีก่อน warp กลับฐานจะเป็นการยกเลิกเอฟเฟกต์นี้และจะติด stun ในช่วงเวลาสั้นๆ เป้าหมายที่โดน move นี้แต่ไม่ได้หันหน้าเข้าหาเราจะโดน damage และติดสถานะ slow ในระยะเวลาสั้นๆแทนนะฮะนี่ถ้าเราใช้ใส่ไดโนเสาร์มันจะ warp ไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอ้า warp ไปไหนวะ เฮ้ยไดโนเสาร์อยู่ไหนอะ เฮ้ยไดโนเสาร์หายครับทุกคน เดี๋ยวเรามาใช้ใส่หมานี้ดูนะฮะ ว่ามันติด slow สักขนาดไหนนะ ไม่ติด slow อ่ะ น่าจะ โอ้นั่นไงติด slow แล้วนะฮะ ลองใช้ใส่ไดโนเสาร์ด้านหน้าอีกทีดิ นี่ดูดิ ฮึหายไปไหนวะ เอ้า <laughs> มาอยู่ที่ฐานศัตรูซะงั้นนะ เฮ้ย แล้วผมจะเอามันออกมายังไงอะเอาออกไม่ได้ครับ โอเค ก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ มามามา warp อีกตัวหนึ่ง ไปเลย กลับไปในฐานให้หมด ไปเลย ไปเลย <laughs> bye bye โอเค ไดโนเสาร์ก็ไปกันหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเล่น Sableye หรือว่ายามิรามิอีกสายหนึ่งดีกว่านะครับ อ่า ตอนนี้เราเลเวลสี่ผมก็จะเลือกเป็น Shadow Sneak มานะฮะ เมื่อเราใช้งาน Shadow Sneak ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และเข้าสู่โหมดล่องหนเป็นระยะเวลาสั้นๆนะฮะ การโจมตีปกติครั้งถัดไปจะแรงขึ้น หากมุมนี้ยังทำงานอยู่และไม่ถูกขัดขวางเนี่ย เราก็จะสามารถล่องหนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้เลยนะ ปึ๊บ นี่ล่องหนอีกครั้งหนึ่งโอเค และเมื่อเราเลเวลหกก็จะสามารถอัพได้ move หนึ่งนะครับ ก็เลือกมาเป็น Confuse Ray นะครับ Confuse Ray ก็จะเป็นการยิงรังสีออกไปในทิศทางที่เลือกนะ สร้าง damage และทำให้ติดสถานะสับสน หากโจมตีโดนโปเกมอนฝ่ายตรงข้าม จะทำให้มันเนี่ยติดสถานะสับสนแบบนี้นะครับ มันจะชะงักไปแป๊บหนึ่งแล้วก็เริ่มทำการโจมตีใส่เป้าหมายที่อยู่ใกล้เคียงตามลำดับความสำคัญนะฮะ ลำดับความสำคัญก็จะมีดังนี้ครับ มันจะโจมตีใส่โปเกมอนฝ่ายเดียวกันนะ อันถัดมาก็จะเป็นโปเกมอนป่า อันถัดมาก็จะเป็นโปเกมอนของทีมเรานะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีฝ่ายเดียวกันอยู่ใกล้ๆมันก็จะไปโจมตีโปเกมอนป่า แต่ถ้าโปเกมอนป่าไม่มีมันก็จะมาโจมตีโปเกมอนฝ่ายเรานั่นเองนะฮะ นี่ไปเลย เป็นลูกลูกเจี๊ยบแห่งความมึนงงนะฮะ ไม่มีฝ่ายมันมันก็จะหันไปโจมตีกับมอนป่าแทนนะฮะ มันจะชะงักหรือว่าติด stun ไปแป๊บหนึ่งก่อนจะโจมตีนะฮะ โอเค เมื่อเราเลเวลแปดเราก็จะได้ Unite Move มานะฮะ การใช้ Unite ก็ตามที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้เลยนะ โอเค เรามาสรุปความสามารถของ Sableye หรือว่ายามิรามิกันเลยดีกว่านะครับสำหรับโปเกมอนตัวนี้มันก็จะเป็นสาย supporter มีการโจมตีเป็นระยะใกล้นะครับ การโจมตีต่างๆก็จะเป็น เอ ที เค นะครับ มันไม่ใช่สาย เอส พี เอ ที เค นะ ซึ่งจากที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ย ตัวมันค่อนข้างที่จะบางอยู่นะ ถ้าเกิดว่าให้เราไปโจมตีระยะใกล้แลกกับศัตรูโดยตรงเนี่ยสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับ มันจะเป็นตัวที่เน้นการทำ damage ใส่ศัตรูแล้วก็สร้างสถานะ debuff ต่างๆให้ศัตรูนั่นเองนะครับ คือมันเป็นตัวที่ไม่ support ทีมเลยนะครับมันจะไปสร้างสถานะ debuff ป่วนศัตรูซะมากกว่าสำหรับตัวนี้นะ จากที่ผมลอง test มานะ ลักษณะการเล่นมันก็จะมีแบบนี้ครับ ให้เราเข้าไปสร้าง damage สร้าง debuff ใส่ศัตรูแล้วก็ถอยออกมานั่นเองนะครับ มันจะไม่เหมาะกับการที่เราจะเข้าไปบวกโดยตรงกับศัตรูนั่นเองนะครับ มันจะเหมาะกับการป่วนศัตรูสร้างสถานะ debuff ต่างๆนะครับ จะมีทั้ง slow stun แล้วก็ทำให้ศัตรูหวาดกลัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะและที่สำคัญ Unite มันสามารถ warp ศัตรูกลับไปในฐานได้ด้วยนะฮะ แต่มีข้อแม้ศัตรูที่มันมองหน้าเราตอนใช้ Unite แล้วเนี่ยจะต้องไม่โดนโจมตีนั่นเอง ถ้าเกิดว่าโดนโจมตีมานะฮะ มันจะเป็นการยกเลิกสถานะการ warp อันนี้ทันทีนะครับโอเคครับ
ครับผม
ถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ คลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ครับ คัด